ตอนนี้อาการคนไข้ปลอดภัยแล้วนะครับ แต่จากอุบัติเหตุ ทำให้คนไข้ไม่สามารถมีลูกได้อีกครับ ตอนนี้อวัยวะสืบพันธุ์เสียหายเกินเยียวยาครับ
คุณหมอว่าไงนะครับ
คือตอนนี้ทางเราเนี่ย ได้ทำการตัดมดลูกของคนไข้ออกไปที่เรียบร้อยแล้วครับ
แน็ก ถ้าเราไม่มีลูก คุณจะเสียใจไหม
เมย ผมสาบานนะ ว่าต่อให้คุณจะไม่มีลูก ต่อให้คุณมีแค่หัวใจกับรอยแผล ผมก็จะอยู่กับคุณ จนถึงวันสุดท้ายเลยนะ บ้านน่าอยู่ปะ
น่าอยู่มากเลยค่ะ
โอเคอยู่ตามสบายเลยนะ อ้าวกลับมาแล้วเหรอครับ
คนนี้ใครคะ
สวัสดีค่ะ ฉันชบานะคะ มาเป็น
แม่บ้าน เขามาสมัครเป็นแม่บ้านนะ เขาน่าสงสารมากเลยนะเขาไม่มีที่ไปอ่ะนายก็เลยว่าจะรับเข้ามา ทำงานเป็นแม่บ้านที่บ้านเราอ่ะ แล้วเขาน่าจะพักที่นี่อยู่สักพักนะ
นี่เธอท้องเหรอ
ใช่
งั้นฉันรับเธอเข้าทำงานนะ ส่วนเด็กในท้องเนี่ย เดี๋ยวฉันจะช่วยดูแลเอง
ขอบคุณค่ะ
กี่เดือนแล้วอะ
5 เดือนแล้วค่ะ ใหญ่มาก
นี่เราตกลงกันชัดเจนแล้วนะ ว่าให้เธออยู่ที่นี่ชั่วคราว มาเป็นแม่อุ้มบุญ อยู่ในฐานะแม่บ้านให้ฉันกับเมย
ฉันรู้ค่ะ ฉันก็แค่เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ที่อยากมีโอกาส อยากมีเงิน อยากมีบ้าน อยากมีผู้ชายที่รักฉัน แต่ฉันมันก็เป็นได้แค่ผู้หญิงท้องคนหนึ่ง ผู้หญิงท้องที่ไม่มีใคร ไม่มีแม้กระทั่งอนาคต ฉันเห็นสายตาที่คุณเมยมองฉันด้วยความสงสาร ฉันโคตรจะสมเพชเลย
นั่นมันก็เรื่องของเธอ เธอรับเงินไปแล้ว เรามีสัญญาตกลงกันชัดเจน ว่าฉันจ้างเธอเพื่อมาช่วยเมย ไม่ใช่จ้างเธอเพื่อมาทำร้ายเขา จำไว้ด้วย
ผู้หญิงอย่างฉัน มันไม่มีสิทธิ์เลือกหรอก นอกจากแย่งของที่ไม่มี เป็นของตัวเอง
นี่มันใบอัลตราซาวด์นี่
เมย เรามาคุยกันหน่อยได้ไหม
คุณหลอกฉันเหรอ ไหนคุณบอกว่า เราสองคนไม่มีลูกก็ได้ไง เราอยู่ด้วยกันแค่สองคน มันก็เพียงพอแล้วสำหรับคำว่าครอบครัวของเราไงนะ
ผมจำได้นะเมย ผมจำได้ทุกคำพูดเลย แต่เมยใจเย็นๆแล้วฟังแน็กอธิบายก่อนนะ
ลูกในท้องชบา เป็นลูกของคุณใช่ไหมเนี่ย
ใช่ แต่ผมจ้างชบามาเป็นแม่อุ้มบุญเท่านั้นนะ แล้วผมคิดว่า ผมค่อยบอกคุณทีหลัง แล้วผมก็คิดว่าคุณก็ต้องรักเด็กคนนั้นมากๆแน่เลย เพราะว่าเด็กคนนั้นไม่ใช่ลูกของใคร ไม่ใช่ลูกของคนอื่น แต่เป็นลูกของเรา สายเลือดของแน็ก ลูกที่เราไม่สามารถมีด้วยกันได้ไงเมย
ที่หลังของแน็กเนี่ย คือวันที่เมยเห็นผู้หญิงคนอื่นตั้งท้อง อยู่ในบ้านของเมยแล้ว และแน็กจะให้มันรับผิดชอบลูกของแน็กกับคนอื่น โดยที่เมยไม่รู้เลยอะ ว่าเมยเป็นแค่ปลายทาง ต้องไปรับผิดชอบต้นทางที่แน็กเป็นคนสร้างอะ การที่แน็กไม่บอกเมยเนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรจากการที่แน็กนอกใจเมย ไปมีอะไรกับผู้หญิงคนอื่น จนผู้หญิงคนนั้นตั้งท้องแบบนี้หรอกนะแน็ก
มันไม่ใช่แบบนั้นนะเมย ที่แน็กทำทุกอย่างก็เพราะว่าแน็กรักเมยอะ ถึงแม้มันจะเป็นวิธีที่ผิด แต่แน็กทำมันแค่ครั้งเดียวจริงๆนะเมยแน็กสาบานได้ แน็กทนไม่ไหวอะ ที่ต้องเห็นเมยไปร้องไห้เวลาเจอเด็กคนอื่น แน็กอยากให้เมยได้รู้สึกรัก และเป็นแม่คนจริงๆไงเมย
แต่เด็กคนนั้นน่ะ ไม่ใช่ลูกของเมยไงนะ มันเป็นลูกของแน็กกับชบา
ตอนที่เมยเห็นว่าชบาท้องอะ เมยก็เอ็นดูไม่ใช่หรอ
ใช่ แล้วชาบาล่ะ ชาบาจะยังไงต่ออ่ะ
ชบาก็เป็นแค่คนที่นายจ้างมาเป็นแม่อุ้มบุญ แต่ไม่ว่ายังไงเด็กคนนั้นก็ยังต้องเป็นลูกของเรา มันไม่มีใครมาแทนเมยได้หรอกนะ
อย่ามาใช้คำว่าเรานะ มันไม่มีคำว่าเราอีกต่อไปแล้วอ่ะ ตอนนี้มันเป็นแค่คุณกับชาบา แล้วฉันเป็นอะไรเป็นส่วนเกินในชีวิตคุณเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นนะเมย ผมแค่กลัวว่าครอบครัวของเราจะไม่สมบูรณ์แบบอะ ผมรักคุณนะเมยผมรักคุณมากๆเลย ผมรักคุณจริงๆนะเมย
ที่คุณทำมามันไม่ได้เรียกว่ารักหรอก มันคือความเห็นแก่ตัวนะ คุณทำไปทั้งหมดคุณไม่ได้ถามฉันสักคำว่าฉันต้องการหรือเปล่าอ่ะ
แต่แน็กก็ผิดเองแหละ ที่แน็กซ่อนเรื่องนี้เอาไว้อะ
ในเมื่อรู้ว่าผิดนะ ทำไมไม่บอกแต่แรกอะ ให้มันมาถึงขั้นนี้ได้ยังไงอะนะ
ก็แน็กทำผิดพลาดไปแล้ว แน็กกลัวว่าเมยจะเสียใจ จนเมยต้องเดินจากแน็กไปไง
สุดท้ายแล้วเนี่ย แน็กก็เป็นคนทำให้เมยเดินจากไปอยู่ดี เมยรู้สึกผิดมากเลยนะที่เมยมีลูกให้แน็กไม่ได้อะ
ไม่นะเมย ถ้าเธอคลอดลูกแล้วอะ เธอจะไปไหนก็ไปเลยนะ เพราะว่าฉันไม่ต้องการเธอ จำใส่หัวไว้ด้วย
สวัสดีค่ะคุณเมย
มาทำไม
ฉันแค่อยากจะมาคุยกับคุณนะคะ ขอแค่ครั้งเดียว
ถ้าเธอจะมาขอโทษ ฉันไม่ต้องการนะ กลับไปได้ละ
ฉันไม่ได้จะมาขอโทษ ที่ฉันมา ก็เพราะลูก
ลูกของเธอกับแน็ก
อย่าพูดแบบนั้นสิคะ ลูกของพวกเราต่างหาก ฉันรู้นะว่ามันอาจจะดูแย่ และทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ผิด แต่ฉันอยากมาขอให้คุณ ปล่อยแน็กไปได้ไหมคะ
แล้วเธอมีสิทธิ์อะไรเหรอ ที่จะให้ฉันทำแบบนั้นน่ะ
ฉันรู้ค่ะว่าฉันไม่มีสิทธิ์ แต่ฉันมีลูก ฉันไม่อยากให้ลูกต้องเกิดมาท่ามกลางพ่อแม่ที่ไม่ได้รักกัน แล้วฉันก็อยากให้คุณเนี่ยออกไปจากครอบครัวของเราซะ เพราะครอบครัวมันควรจะมีแค่แม่ ที่เป็นฉัน และพ่อ ที่เป็นแน็ก และลูกของเรา ส่วนคุณมันก็แค่คนอื่น
เธอรู้ไหม ฉันไม่เคยเกลียดเด็กคนนี้เลย แต่สิ่งที่ฉันเกลียดเนี่ย ก็คือความรู้สึกของตัวฉันเอง เกลียดที่ฉันต้องมองเห็นครอบครัวของตัวเอง โดยที่ไม่มีฉันอยู่ในนั้น
ก็นั่นน่ะสิคะ ฉันถึงได้ให้คุณปล่อยมือจากแน็กซะ ฉันรู้นะคะ ว่าเขาอาจจะยังรักคุณอยู่ ถึงได้ตามมาง้อคุณ แต่คุณอย่าลืมนะ ว่าเขากำลังจะเป็นพ่อคุณ ส่วนฉันก็กำลังจะเป็นแม่คุณ แม่ของลูกแน็กเนี่ย ก็ควรจะเป็นผู้หญิงที่คลอดลูกออกมา ไม่ใช่ผู้หญิงที่มีลูกให้เขาไม่ได้นะคะ ใช่ไหม
ชบา แล้วเธอคิดว่าเธอทำแบบนี้ แน็กเขาจะออกไปจากชีวิตฉันง่ายๆหรอ ฉันเป็นเมียเขา ส่วนเธอเนี่ย ก็เป็นแค่ผู้หญิงที่เขาจ้างให้เป็นแม่อุ้มบุญ แล้วดันไปตกหลุมรักเขาเท่านั้นเอง
แล้วยังไงอะคะ เรื่องของความรักเนี่ย มันไม่เกี่ยวหรอกว่าใครจะมาก่อนมาหลัง เพราะเราสองคนก็ต่างเป็นเมียของเขาทั้งคู่ คุณเองเนี่ย ก็เป็นแค่อดีตของเขา ส่วนลูกในท้องของฉันต่างหาก ที่กำลังจะเป็นอนาคตของเขา ที่ฉันมาหาคุณเนี่ย ฉันไม่ได้ต้องการให้คุณยกโทษให้หรืออะไรหรอกนะคะ แต่ฉันแค่อยากให้คุณปล่อยมือจากเขาซะ และอยากให้เขามาหาคุณอีก ใช่ค่ะ เมื่อก่อนหัวใจของเขา อาจจะเคยเป็นของคุณทั้งหมด แต่ต่อจากวันนี้ไป เขาจะต้องแบ่งความรักมาให้ลูกของฉันด้วย
เธอทำแบบนี้แล้วจะชนะเหรอชบา เธอได้ลูก ได้ผู้ชาย แต่สิ่งเดียวที่เธอจะไม่ได้จากแน็กเนี่ย ก็คือความรักที่เขามีให้กับฉัน
ก็ใช่ไง เพราะว่าฉันไม่เคยได้รับความรักจากเขา ฉันถึงต้องแย่งมันมา และนี่แหละ คือสิ่งที่ผู้หญิงอย่างฉันทำได้
อีขี้ขโมย ชีวิตของเธอเนี่ย มันน่าสมเพช
แล้วมึงล่ะ มึงก็เป็นแค่เมีย ที่ไร้ค่าไร้ประโยชน์ เพราะมีลูกให้เขาไม่ได้ โอ๊ย คุณไมค์คุณโทรเรียกรถพยาบาลให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ ฉันจะคลอดแล้วอ่ะคุณไมค์ ช่วยฉันหน่อยฉันขอร้องแล้ว คุณไมค์ คุณไมค์ คุณไมค์ช่วยฉันด้วย
เธอไม่ต้องเป็นห่วงนะ ตอนนี้ลูกปลอดภัยแล้ว วันพรุ่งนี้เราก็สามารถไปอุ้มลูกได้แล้ว
ถ้าฉันไม่ได้คุณเมย ฉันกับลูกคงตายไปแล้ว ฉันอาจจะอยู่ไม่ถึงวันพรุ่งนี้ ฉันรู้สึกได้
อย่าพูดแบบนั้นสิ เธออาจจะกำลังเหนื่อย เดี๋ยวให้หมอมาดูอีกทีแล้วกัน
ขอโทษนะแน็ก ขอโทษที่ฉันทำให้ครอบครัวของคุณกับเมย์ต้องพัง ฉันไม่ได้อยากทำร้ายใครเลย ฉันแค่อยากมีใครสักคน รักและเห็นค่าฉันจริงๆ
ไม่ต้องขอโทษหรอก ฉันต่างหากที่ต้องขอโทษ ฉันผิดเองชบา
ถ้าชาติหน้ามีจริง ฉันขอให้ฉันไม่ต้องมาเป็นตัวแทนของใครอีก
พูดแบบนั้นสิ เฮ้ย คุณหมอครับ ชบา ชบา
โทษนะครับ คนไข้อาการทรุดหนักเตรียมทีมฉุกเฉินด่วน เดี๋ยวญาติไปรอข้างนอกก่อนนะครับ
ชบา ชบาอย่าหลับนะ
อันนี้ครับ
ได้ยินหรือเปล่าชบา
เดี๋ยวรอทีมฉุกเฉินแป๊บนึงนะครับ ทีมฉุกเฉิน เวลา 01:42 คนไข้เสียชีวิตแล้ว
ถึงเธอจะผิด แต่เธอก็เป็นแม่นะชบา ฉันจะรักเด็กคนนี้ จะรักแบบที่เธอไม่มีโอกาสได้ทำนะ
เมย ฉันไม่ขอให้เธอให้อภัย ในสิ่งที่ฉันทำผิด แต่ฉันขอให้เรา ทำในสิ่งที่ถูกกับเด็กคนนี้ ตั้งแต่วันนี้จะได้ไหม
ฉันไม่ได้ทำเพื่อเรานะ แต่ฉันทำเพื่อเขา เด็กที่ไร้เดียงสา แล้วก็บริสุทธิ์แบบนี้
Action Project.